ขับของเสี่ยเอกดู
นี่ยังไม่นานนะรถคันนี้นะ
ฮะ
ยังไม่นาน ก็ได้ 5-6
สวัสดีชาว YouTube ช่อง
อุบลดั้มซิ่งครับ
อุบลดั้มซิ่งนะครับ กับเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับ วันนี้อยากมาลอง
นะ
ซันนี่ 135 เนาะ
135C-10 ครับคันนี้
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยว
ใหม่ล่าสุด นี่แหละ
โอ้
เนี่ย สามช่า สามช่า แจ๋วเลยครับ เนี่ย ของแท้ต้องมีสามช่าครับ
เร่งเท่าไหร่
9 ก็ได้พี่ 9 ผมเร่งอยู่ 9 อ่ะ แต่มือขับเขาเร่ง 10 ก็เหรอ
ได้เลย
ครับ ดูครับ อยู่ดีๆ พี่เอี่ยวมาถึง <laughs> มาถึงก็มาลองรถก่อน เอา เต็มกล่องเลยนะพี่นะ เต็มกล่องเนี่ย
เต็มกล่องหรือเต็มกระบะ
โอ้ เต็มกระบะนั่นแหละ <laughs> โอ้ ไปไงมาไงไม่รู้ แต่มาถึงนี่อะ มาถึงก็ลองเลย ดูฝีไม้ลายมือก่อนครับ ช่างเอี่ยวลั่นทุ่ง เชิบเชิบมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ <laughs> แน่ ห้องอยู่ อันนี้เป็นซานี่ SY 135C-10 ครับ คันนี้เป็นคันใหม่ที่ผมซื้อมาประมาณสัก 6 เดือนเนาะ 6 เดือน 7 เดือนนี่แหละ ยังไม่ถึงปีเลยรถคันนี้ มาถึงก็ต้องลอง <laughs> ไปที่ไหนลองที่นั่นนะครับ ช่างเอี่ยว ไม่รู้ลมอะไรพัดมา จากโน่นมาถึงอุบลน่ะ ตอนนี้ผมอยู่เดชอุดมเลยครับ พี่เอี่ยวมาถึงอ่ะ ว้าว เดี๋ยวบอก เดี๋ยวค่อยไปถาม ว่าแกมาจากไหน <laughs> ไปไหนมา เอาละจะเต็มหนึ่งเที่ยวครับ ใกล้จะเต็มหนึ่งเที่ยว อันนี้เป็นงานเหมาครับ ใส่ไปเลย ใส่ได้ใส่ไปเลย ยังไม่พอ ใส่เข้าอีก โอ้ ลมๆหน่อย จ็อกกี้เด้อ จ็อกกี้เด้อ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ ออกไม่ได้เลย <laughs> โอ้ ยางเต็มครับ นี่ไง อันนี้เขาเรียกว่าเต็มกระบะใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
นี่อยู่บ่อครับ อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ งานใกล้จะส่งงานแล้วนะครับ เหลืออยู่ประมาณสัก 2 วันน่าจะเสร็จครับ จากการคาดคะเนจากการคาดเดานะครับ มาดูฝีไม้ลายมือช่างเอี่ยวกัน ไม่ธรรมดา มีแต่งทางมีแต่งทาง โอ้ ลม <laughs> สี น่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนครับ น่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานเลยซ้ำเพราะว่าวันนี้มาถึงผมเนี่ยเร็วมากเลย อันนี้เพิ่ง 10 โมงครับ มาถึงแล้ว แสดงว่าพี่แกไป อยู่ที่ไหนสักแห่งแถวนี้ <laughs> ยังไม่ได้ถามข่าวถามข่าวเลย มาถึงก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ ทดลองก่อน ทดลองเจ้าซานี่ผมก่อน ตักอยู่ดีๆเห็นเดินมาครับ <laughs> โอ้ย นึกว่าแต่ใครที่ไหนเอา ช่างเอี่ยวครับพี่น้องช่างเอี่ยวเชิบๆครับ ก็ดูการตักซะก่อน ดูการลีลาการขับรถแมคโครก่อนเหมือนขับรถพ่วงไหม นี่คือกันบอครับการขับรถพ่วงครับ หรือว่าจัดจ้านครับ <laughs> ถ้าฝีมือการขับเนี่ยไม่ต้องห่วงนะสำหรับช่างเอี่ยวครับ สุดยอดอยู่แล้ว สายบูสายโหดสายมั่นสายห้าครับ โอ้ เต็ม เกือบถึงจ็อกกี้ <laughs> ว้าวไปไหนเลยนะ โยนทิ้งวะ <laughs> นะ มีตบไหมด้วย โห <laughs> ไหวหรือไม่ไหว โอ้ ดูช่างเอี่ยวใส่ครับ <laughs> เต็มเลยนี่ก็เรียกว่าเต็มของแท้
ไวมากเลยอ่ะ
ทำไมพี่มันเร็วเกินอ่ะ
คนไม่เคยขับเนาะ
<laughs>
ขับรถใหม่ๆมันนิ่มดีเนาะ มัน
มัน control มันนิ่มครับ
ใช่ มันทำงานได้แล้วเจอไอ้นี่แบบแหลมๆด้วยอ่ะ
ครับเจอฟันปีศาจเลย
ดู เจอแบบดินแบบเขาเรียกอะไรนะดินดานใช่ไหม
ครับ ดินดานครับ
ดินดานสามารถแบบโอ้โห นี่เรา
เข้าสบาย
มาแวะเยี่ยมเยียนก็เลย
ครับ
อยากลองสัมผัสดู
ครับ
ถามว่าFC จะบอกว่าไปขับรถเขาอีกแล้วอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ครับเลย
อันนี้ ทีมงาน
ครับ
เราก็เข้าใจกันอยู่นะครับ
ครับ
ก็อยากลองดูว่า เนี่ยรุ่นนี้มันเป็นยังไง ใช่ไหม
ถ้าคนไม่เคยขับอ่ะ ถ้าคนไม่เคยขับจะไม่รู้ว่าซานี่เนี่ย control มันนิ่ม
นิ่มจริงๆครับ
นิ่มไหมครับ
นิ่มครับ
นิ่มมากนะ
ดูอ่ะเมื่อกี้สกิดนิดเดียวเลย
ครับ ไปเลย
ไปเลยครับนี่เทกระจาดอยู่เนี่ย
<laughs> อันนี้วัยรุ่นเก่าๆนะรุ่นเก่าเลยเอาจนแขน
โอ้ อันนี้มาเยี่ยมเยียน
ครับ
พี่เอกนะครับพี่เอกของเรานะครับช่อง
ครับ ครับผม อุบลน้ำซิ่งครับ
อุบลดั้มซิ่งนะครับสายบุญ
สายบุญครับ
นะครับสายบุญเดี๋ยวก็ มีสายบุญแถวๆนี้ก็อาจจะได้เจอกันแน่นอนครับ
ได้เจอกันครับได้เจอกัน
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยแล้วกัน
ครับครับ ครับ
ต่างคนต่างขอบคุณแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้ด้วยแล้วกันบ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ